นี่ค่ะ ได้ปลา ปลาร้อนควันออกอย่างนี้ <laughs> กินทั้งน้ำตา ตื่นเช้ามาเขาก็เอาหญ้าอย่างเงี้ยทุกวันค่ะ ขยันจังเลย ขุดใหญ่เลยนั่น สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนลาว คนเวียดนาม อเมริกา ยุโรปนะคะ วันนี้พี่ปาก็นี่ค่ะ ได้ปลาย่าง วันนี้พี่ปาย่างเกลือนะคะ มากินข้าวกับปลาย่างด้วยกันนะคะ วันนี้ปลาตัวนี้พี่ปาได้มาจากบ้านเพื่อนนะคะ <laughs> เพื่อนให้มาสองตัว วันก่อนนู้นก็กินไปแล้วตัวหนึ่งนะคะ นะคะ มากินปลาย่างกันนะคะ วันนี้ก็ย่างเกลือนะคะ ย่างกับเตาอบร้อนอย่างนี้เลยนะคะ มาจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า วันนี้จะกินกับขนมจีนนะคะ พี่ปาไม่แน่ใจว่าเขาเรียกปลาอะไรนะคะ ตัวเนี้ยบ้านเราเรียกปลาแรดหรือปลาเสือหรือเปล่าไม่แน่ใจ ขอเลียนิ้วหน่อย <laughs> อร่อย นี่ก็ให้เครดิตคุณโก้หน่อยนะคะ แกให้มาสองตัวนะคะ ตัวก่อนนู้นพี่ปาก็นึ่งไปแล้ว ตัวนั้นคือปลา red snapper red snapper คือปลาอะไร ปลากระพงหรือเปล่า นี่ก็ได้ขันโตกน้องสาว ทุกคนก็จะรู้จักน้องพี่เนาะ ที่น้องแววที่อยู่ที่พี่ไปหาที่นิวแฮมป์เชอร์ แกให้ซื้อขันโตกนี่แล้วแกไม่ได้เอาไป ก็เลยอยู่กับพี่ ก็เป็นมรดกตกทอดนะคะ ส่วนปลาก็ได้มาจากคุณโก้ วันนี้พี่ปาจะกินผักก็มีตามหลังบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ ที่มีหลังบ้านนะคะ มาลองดูซิว่าปลาพี่ปาจะหน้าตาประมาณไหนนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ วันนี้ก็ลวกขนมจีนค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ก็ปลา ส่วนเนื้อปลาก็ โอ้โห ทุกคนค่ะ ดูเนื้อปลาสิคะ ร้อนๆ ควันออกอย่างนี้เลยนะคะ มาจ้า มาทานด้วยกัน ส่วนน้ำพริกก็พี่ปาปั่น ปั่นเอาค่ะ ไม่ได้ตำ อื้อหือ อร่อยมากค่ะ กินตามหลัง <laughs> อร่อยมาก บอกเลย อันนี้ใบชะพลูนะคะ เขาเพิ่งจะเข้าหน้าสปริง เขาเพิ่งจะเริ่มแตกยังไม่เยอะ จน ผักชีลาว เอ้ย ผักชีไทยค่ะ พี่ปาก็ปลูกหลังบ้านค่ะ ซึ่งช่วงนี้ถ้าพี่ปาจะพาออกไปข้างนอก ไปดูต้นไม้ที่พี่ปลูก ก็คงจะต้องปิดจมูก ก็ออกไปไม่ได้จริงๆค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลา โอ้โห วันนี้ย่างแบบเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ย่างแบบใส่เกลือ แต่พาใช้เตาอบย่างค่ะ น่าทานมากค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ มาแล้วสามีพี่ได้ยินเสียงเมียอื้ออาร์ไม่ได้แกจะมา เดี๋ยวจะทำให้สามีคำหนึ่ง เข้ามาเถอะ นางอยากกิน
<gasps>
แล้วก่อนใส่ โอเค อ้าปากกว้าง <laughs> ป้อนสามีค่ะทุกคนค่ะ นั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> You can <laughs> อยากกินด้วย เมียกินอะไรก็กินด้วยค่ะทุกคน
Man, that's a good fish.
ใหญ่ ปลาตัวใหญ่ เขาให้มาสองตัว อีกตัวหนึ่งก็คือ red snapper พี่ปาก็นึ่งไปแล้ววันก่อน อร่อยของแท้ นี่พี่ปั่นพริก ปั่นเอาค่ะ อร่อยมากค่ะ ผักหลังบ้านค่ะ ก้างเล็กๆแซมเนี่ยค่ะ นิดๆหน่อยๆ แต่เนื้อเขาแน่นมากค่ะ ยังมีควันหุยๆอยู่ แกะออกก่อน เลียไม้เลียมือ นี่แหละเขาเรียกว่าอร่อยลืมลูกลืมผัว <laughs> อร่อยของแท้ค่ะ ทั้งมือทั้งช้อนเลยนะคะ ช่วยๆกันโกย ตัวใหญ่มาก ถ้ากินหมดครึ่งนี้ก็ถือว่าพี่เก่งมากเลยนะคะ เหลืออีกหน่อยหนึ่ง กินเก่ง แต่ว่าปลาตัวขนาดนี้นี่ กินไม่หมดแน่นอนค่ะ มื้อนึง <laughs> นั่งกินก็คือต้องกินทั้งวัน คัน ที่พี่พูดว่าพี่แพ้เกสร จะคันตามตัวแล้วก็จาม อันนี้คือที่ทุกคนรู้จักแรดิชเนาะ หรือไม่ก็หัวไชเท้านั่นแหละค่ะ พี่ปาปลูกแต่ไม่ได้เอาหัว เขายังไม่ขึ้นหัว พี่ปาเอาต้นมันมากินก่อน มันเยอะ ก็เริ่มกินตั้งแต่ต้น <laughs> ไปเลยค่ะ ใบชะพลู เขาก็จะมีริมริมเหลืองมั่ง เพราะว่าเขาเพิ่งจะขึ้น เขาเพิ่งจะเริ่มอากาศอุ่นเนาะ อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ อร่อยจริงอร่อยจัง อร่อยมากค่ะ จุก <laughs> ทั้งก้มทั้งแกะ เลย ตอนนี้กำลังจะโซ้ยกับมือแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มขยำกับมือแล้วนะคะ ขนมจีนกับเนื้อปลาขยำรวมกันค่ะ พี่ปาเป็นคนที่ชอบกินปลามากนะคะ ปลาทุกชนิดนะคะ แต่ไม่ได้กินปลาไหลนะคะ ไม่ได้รังเกียจค่ะ แต่ไม่เคยกิน ก็เลยไม่กล้ากินค่ะ ทำกับข้าวกินเองไม่ได้ พี่ก็เกลียดปลาไหลแต่กินน้ำแกงนะคะ เวลาพ่อแม่ทำกับข้าว กินทั้งน้ำตานะคะ น้ำแกง เพราะเราไม่กินปลาไหล กินทั้งน้ำตา พอเราโตมาทำกับข้าวกินเองเป็น พี่ก็เลิกกินน้ำแกง ที่เราไม่กิน อย่างปลาไหลปลาหลดแล้วก็กบนะคะ พอพี่โตมา ความจำพี่ก็จำได้ว่า เราไม่ได้รังเกียจของพวกนี้ แต่ว่ามันไม่ได้ชอบกินตั้งแต่เรารู้สึกจำความได้มาแล้วค่ะ แต่ถ้าในบ้านกิน พ่อแม่กิน ลูกชายพี่ชอบมากปลาไหลนะคะ แต่พี่ไม่กิน อร่อยมากค่ะ ผักหมดค่ะ ปลาหมดไปครึ่งตัว ขนมจีนก็หมดไปสองจับเลยนะคะ พี่ปาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กด Subscribe และดูคลิปพี่ปาจนจบนะคะ ขอให้ไปเหนือล่องใต้ก็ขอให้ปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปไหนก็เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี หยิบจับทำไมก็เป็นเงินเป็นทอง ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่ปาไปแล้ว สวัสดีค่ะ